โอเค เดี๋ยวนะคะ พอดีเมื่อกี้ที่ทดสอบตัวไหนล่ะ ซีวีจัสมินนะจัสมินไนท์นะคะ ตัวนี้ที่บอกว่าได้ผลออกมาเป็นน้ำสีชมพูใช่ไหมคะ ทีนี้เดี๋ยวขออนุญาตเคลียร์แป๊บหนึ่งว่าพอดีอ่านคู่มือแล้วมาเจอนะคะ ตรงนี้ เดี๋ยวจะเอาให้ดูนะคะ ไม่ได้โมเองนะ เขาบอกว่า นี่ชัดเจน ไม่ทราบว่าอ่านเห็นไหมเดี๋ยวนะ หมายเหตุนะคะ น้ำยาทดสอบที่ให้ผลสีชมพู คือตัวนี้เลย ให้ความหงายและ โอเค ให้ความและหงายอีก 10-15 ครั้ง เขาบอกว่าถ้าพบว่าเปลี่ยนเป็นสีส้ม แสดงว่าตรวจพบสารปรอท แต่ถ้ายังคงเป็นสีชมพูเหมือนเดิม แสดงว่าตรวจไม่พบสารปรอทนะคะ นี่เห็นไหมเอ่ย โอเคค่ะ เดี๋ยวทีนี้ อันนี้ก็ทิ้งไว้ที่จริงนานพอสมควรแล้วก็ยังเป็นสีชมพูเหมือนเดิม เดี๋ยวทุกคนจะเห็นไม่ค่อยชัดเนาะ เดี๋ยวจะเอากระดาษสีขาวมาทาบให้ดูแบบนี้ ยังคงเป็นสีชมพูเหมือนเดิมเลย แต่ว่าเดี๋ยวจะลองคว่ำแล้วก็หงายให้ดูอีกสัก 10-15 ครั้งนะคะ ตามที่คู่มือแนะนำบอกนะคะ สักครู่หนึ่งเดี๋ยวขอใส่ถุงมือก่อนนะคะ เพื่อความปลอดภัยเนาะ ไหนล่ะ เอาคู่เก่าเนี่ยแหละ นี่ก็ได้ โอเคนี่นะคะ น้ำยายังเป็นสีชมพูอยู่เนาะ เดี๋ยวเราทำการคว่ำหงายคว่ำหงายอีก 15 ครั้งนะคะ ตามคำแนะนำที่เขาบอกเลย มาดูกันว่าจะเปลี่ยนสีไหม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 เรียบร้อย ครบ 15 ครั้งแล้ว จะเห็นว่าสีก็ยังเหมือนเดิม คือเป็นสีชมพูไม่ได้เปลี่ยนเป็นสีส้มแต่อย่างใดนะคะ ถ้าเห็นไม่ชัด เดี๋ยวจะเอาให้ดูใกล้ๆเนาะ เห็นไหมเอ่ย นี่เป็นสีชมพูเหมือนเดิมเลยนะคะ ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงดังนั้น ตัวนี้ของเจ้า ซีวีจัสมินไนท์ไลท์ครีม ตัวนี้ก็คือไม่มีสารปรอทนั่นเองนะคะ สามารถใช้ได้แล้วก็ปลอดภัยแน่นอนนะจ๊ะ โอเค วันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ